ย้อนกลับไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว คณะกรรมการกกพ.
ค่ะ
ย่อจาก คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงาน
กำกับ พลังงาน
เป็นองค์กรนโยบายทำหน้าที่ วางนโยบายทำหน้าที่วางแผนแม่บทในเรื่องของค่าไฟฟ้า ในเรื่องของการผลิตไฟฟ้า
ใช่กำกับดูแลทางด้านนโยบาย
ค่าไฟจะขึ้นจะลงจะทรงตัวก็จะอยู่ที่กกพ.
เขาจะเสนอมาก่อนเขาจะตั้งแท่นชงเรื่องมา
สัปดาห์ที่แล้วกกพ.ประกาศว่าค่าไฟงวดที่ 1 ของปี 2567 ก็คือมกราถึงเมษา 67ด้วยความเคารพค่าไฟ
โอ้โหขึ้นไปเยอะ
เขาจะปรับปีละ 3 ครั้งจะขึ้น หรือจะลงหรือจะเสมอตัวก็
ทุก4 เดือน
พิจารณากันทุก 4 เดือน
ค่ะ
ดังนั้นเวลาพูดถึงค่าไฟงวดที่ 1 ปี 67 ก็คือมกราถึงเมษา
ใช่แล้ว
67 กกพ.ประกาศว่าค่าไฟ งวด 1 ปี 67 จะปรับจาก3บาท99 สตางค์ต่อหน่วยเป็น
ทะยานขึ้นไปถึง4บาท68สตางค์ค่ะ
ต่อหน่วย
ต่อหน่วยเลยค่ะพอราคาเท่านี้แหละเจ๊วจ้าวกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ในบัดดล ด่ากันทั้งประเทศ
ทั้งๆที่ยังไม่ได้มีผลบังคับนะแค่บอกว่าเสนอขึ้นมาเท่านั้นแหละ
ด่ากันทั้งประเทศทันทีที่ด่ากันระงมทั้งประเทศโฆษก ประจำตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณพงษ์พล
ค่ะ ยอดเมืองเจริญ
ยอดเมืองเจริญก็รีบออกมา ให้ข่าว เพื่อลดกระแสคุณพงษ์พลบอกว่า4บาท68เป็นไปไม่ได้
สูงไป
มากเกินไป มากเกินไป
ค่ะ
ตัวเลขที่เป็นไปได้ที่สุดก็คือ ขึ้นแค่4บาท
20
20จาก399ขึ้นแค่4บาท 20 4บาท68เป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อขอสัมภาษณ์คุณพงษ์พลคนแจกข่าวไม่ยอมให้สัมภาษณ์ กลัวถูกซักกันสิ
แต่ให้ข้อมูลมาไง4บาท20นี่ไง
แจกข่าวเลือกแจกข่าวเลือกแจกข่าวกระดาษเลือกแจกข่าวผ่านโซเชียลมีเดียแต่ไม่กล้า รับคำถามจากผู้สื่อข่าวนี่ผมบอกเลยนะคุณพงษ์พล
เดี๋ยวมันไส้ในเยอะไงมันอาจจะตอบยากไง
กลัวถูกผมรู้ทางกลัวถูกซัก4บาท20มาอย่างไรมันลอยมาจากไหนทำไมจึงต้องเป็น4บาท20
เรียกว่าเฉลยข้อสอบให้แต่ไม่ให้บอกวิธีคิดว่าคิดยังไงไง
ท่านนายกเศรษฐาท่านก็บอกโอ้ยเป็นไปไม่ได้4บาท68ที่เป็นไปได้ก็คือ4บาท20
ตัวเลขเดียวกันเลยนะ
ตัวเลขเดียวกันเลยนะ
ตัวเลขเดียวกัน
ฝั่งสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยรองประธานคุณอิสเลศรัตนดิลก
อดีตหลกนะภูเก็ตถูกต้องค่ะ
ณภูเก็ต คุณอิสเลศ ออกมาวิจารณ์เลย จะลดด้วยวิธีการตะหนี้สารพัดหนี้เอาไว้เหมือนเดิมใช่ไหม ไม่ได้แตะที่โครงสร้างเลย
เออ
อยากเห็นการแตะที่โครงสร้างค่าไฟ ถ้าไม่แตะถ้าไม่ปรับถ้าไม่ทบทวนโครงสร้างค่าไฟ และใช้วิธีการแบบปะผุรูปหน้าปะจมูกมีหนี้ อะไรต่อมีอะไรที่ต้องบวกกันเข้าไปในค่าไฟก็ผลักกันไว้ก่อน ดินพอกหางหมูวันหนึ่งจะรับกันไม่ไหวนะ
ใช่ถ้ามันระเบิด
มันต้องแก้ที่โครงสร้างต้องไปแตะที่โครงสร้างค่าไฟมันจึงจะเป็นความยั่งยืน ไม่ใช่ซื้อปัญหา ด้วยการโยนปัญหาไปในอนาคต
ก็ไปยืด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 
ในบัดดล
อืม
คุณพีระพันธุ์โกรธคุณพีระพันธุ์ออกมาโพสต์ Facebook เมื่อวันเสาร์ที่2 ธันวา
ค่ะ
บรรยายยาวเหยียด2หน้ากระดาษ
เอาไฮไลท์ดีกว่า
ไฮไลท์เลยไฮไลท์เลย
ค่ะ
ไฮไลท์เลย
ไฮไลท์สั้นๆละกันสองหน้ามันยาวไปแต่จับประเด็นได้ดังนี้นะคะไม่ยากครับถ้าแค่พูดเอาเท่ฟังดูดีทรงภูมิคนทำแบบนั้นมีเยอะแล้วแต่ไม่เคยเห็นรูปธรรมพูดไปเรื่อยๆใช่ครับอะไรก็แก้โครงสร้างแต่จะแก้อะไรแก้อย่างไรครับส่งผลกระทบแบบไหนจะทดแทนด้วยอะไรทั้งระบบต้องสอดคล้องและไม่ก่อภาระเพิ่มให้กับประชาชน
โอเค
ถอดรหัสหน่อยสิคะเดี๋ยวคนจะงง
โอเค โอเคถ้าอ่านเต็มๆนะ
ค่ะ
แฟร์ๆกับคุณพีระพันธุ์รัฐมนตรีพลังงานนะเสียดายไม่มีโอกาสได้สนทนาด้วย
ค่ะ
คุณพีระพันธุ์พยายามจะอธิบายกับสังคมว่า แก้ปัญหาระยะยาว ก็ทำไม่ใช่ไม่ทำตั้งสารพัดคณะกรรมการสังเคราะห์ทุกประเด็นสังเคราะห์ทุกมิติ
ค่ะ
เพื่อนำไปสู่การแก้ที่โครงสร้าง เพื่อนำไปสู่การแก้ที่ กฎหมายทางด้านพลังงานอะไรต่อมีอะไรก็ว่ากันไป
ค่ะ หมายถึงระยะยาว
ก็ทำอยู่
ทำอยู่กำลังทำ
ไม่ใช่ไม่ทำ แต่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้ามันก็ต้องแก้ชาวบ้านเขาจะตายเขาจะเดือดร้อนอะไรที่ทำได้เฉพาะหน้ามันก็ต้องทำไปก่อน
อืม
ขณะนี้มันเป็นช่วงของการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันก็ต้องประทับประทานกันไป แก้ระยะยาวแก้ที่โครงสร้างแก้ที่กฎหมายหรืออะไรรอสักครู่ไม่ใช่ไม่ทำแล้วก็บอกเลยคนที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ซัดไปที่คุณอิสราเอลนั่นแหละคนที่วิพากษ์วิจารณ์
ใช่ค่ะ
พูดเรื่อยพูดเอาเท่นี่หว่า
ฟังดูทรงภูมิ
ฟังดูทรงภูมิ
<laughs>
เอะอะอะไรก็ต้องแก้โครงสร้างไม่แก้โครงสร้างไม่ได้
อืม
คิดบ้างหรือเปล่าจะแก้ที่โครงสร้างมันต้องดูทั้งกระบวนการต้องดูทั้งกระดานแก้1กระทบ2แก้2กระทบ3แก้3กระทบ4ดังนั้นต้องคิดให้ครบ
อ้าว
จึงไปแตะที่โครงสร้าง
ค่ะ อืม
ทำนองนั้นทำนองนั้นโอเคผมอธิบายแทนคุณ พีระพันธุ์ไปแล้วนะแต่คราวนี้ผมก็อยากจะ
ค่ะ
ให้กำลังใจคุณพีระพันธุ์ขณะเดียวกันผมก็อยากจะ บอกกับคุณพีระพันธุ์ว่าใจเย็นๆใจเย็นๆเย็นลงสักนิดหนึ่งฟังเขาสักนิดหนึ่งคนที่เขาวิจารณ์อย่างนี้ มันต้องมีที่มาและเขามีเหตุผลอย่างไร สิ่งที่คุณพีระพันธุ์ต้องยอมรับนะ ถ้าย้อนกลับไป ที่ค่าไฟงวดที่ 3 2566 ซึ่งเป็นงวดสุดท้าย
ค่ะ วันเนี้ย
ของปี 66 ก็คือณขณะนี้
ที่เราใช้อยู่เนี่ย
งวด 6 เนี่ยมันเริ่มกันยาตุลาพฤศจิกาธันวา
ค่ะ
ตั้งแต่กันยา
ถึงธันวา
ถึงธันวา 2566 เรียกว่างวด 3 ของปี 66 งวด 3 ของปี 66 มีการลดค่าไฟจาก 4.45 บาท เหลือแค่ 3.99 บาท เป็นการลดค่าไฟอย่างมโหฬาร ประเภทช็อกทั้งประเทศ แล้วก็ปรบมือได้เรตติ้งกันทั้งประเทศ แต่มันก็มีเบื้องหลังที่ทำให้หลายต่อหลายคนเขายืนมองด้วยความเป็นห่วง
ใช่ค่ะมันผูกปมเอาไว้ค่ะ
ดังนั้น ไปดูเบื้องหลังลดค่าไฟงวด 3 2566 กันยาถึงธันวา
ใช่ที่ต่ำกว่า4 บาทเนี่ยแหละ
เอาเพจขึ้น จาก 4.45 บาท เหลือ 3.99 บาท ต่อหน่วย ลดได้อย่างไร
ค่ะ
อย่างแรกเลยนะ
ค่ะนี่เลย
ให้กฟโอนี่พิมพ์ผิด
ค่ะ
ประธานโทษบนจอเนี่ย
กฟผ.ค่ะ
มันไม่ใช่กฟน.ประธานโทษแก้กันกลางอากาศ ค้างบนจอผิดก็ผิดไม่เป็นไรประเดี๋ยวแก้ให้
กฟผ.ค่ะ
ให้กฟผ.ไม่ใช่กฟน.
ใช่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยกฟผ.
ให้กฟผ.การไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
งดเก็บค่าไฟฟ้าคงค้าง 135,000 ล้านบาท
พูดง่ายๆคือ
1.35 แสนล้านบาทอ้าว
ใช่ค่ะผลักหนี้ออกไปนั่นเอง
ผลักหนี้ก้อนนี้ออกไป
เหมือนเดิมอ่ะ
คือเรื่องของเรื่องไอ้ที่ผ่านมาเนี่ย
ก็ผลักนะ
ไอ้เรื่องที่ผ่านมาเนี่ยค่าแก๊สเนี่ยมันพุ่งพรวดพราดต้นทุนผลิตไฟมันพรวดพราด ถ้าขึ้นตามต้นทุนแค่แก๊สเต็มๆนะค่าไฟมันบานทะโล่เลยอยากนั้นเลยพยายามที่จะไปตรึงค่าไฟเมื่อตรึงค่าไฟและไอ้ภาระต้นทุนแก๊สที่มันเพิ่มพรวดพราดทำอย่างไรก็ให้ก็ตะกับกฟผ.ไว้ก่อนกฟผ.คุณก็รับไว้ก่อนกฟผ.
ค่ะ รับไว้ก่อนไม่ได้เบี้ยวนะแต่รับไว้ก่อน
ก็พูดง่ายๆให้คนใช้ไฟตั้งบัญชีให้คนใช้ไฟเป็นลูกหนี้ก
กฟผ.
ฟผ.ไปก่อน
ในระยะยาว
ตะไปตะมาตั้งไปตั้งมามันบานทะโล่
เท่าไหร่คะ
1.35 แสนล้าน ตามข้อตกลงเดิมจะทยอยบวกเข้าไปในค่าไฟทยอยบวกเข้าไปในค่าไฟเรื่อยๆ
ค่อยๆทยอย
ปรากฏว่างวด 3 ปี 66 วิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าก็คือให้กฟผ.งดเก็บ ไอ้ค่าไฟฟ้าคงค้าง 1.35 แสนล้านผลักหนี้ออกไปก่อนไม่เรียกเก็บจากคนใช้ไฟเลย
ค่ะ
มันก็ลดได้สิ
ไม่งั้นจะลดลงมาต่ำกว่า4บาทที่ประกาศไว้ได้ไงเหลือ399เนี่ย
ไม่แค่นั้นครับ
ค่ะ
สั่งให้ปตท.เด็กในคาถา สั่งให้ปตท.ลดค่าก๊าซผลิตไฟฟ้าจาก 3 เหลือ 300 กับ 4 บาทต่อล้าน BTU เวลาเขาซื้อขายแก๊สเขาหน่วยเขาเป็น
BTU
BTU เป็นค่าความร้อน
ใช่เป็นหน่วยของเขา ค่ะ
ลดจาก 323 เหลือ 300 กับ 4 บาท
แล้วส่วนลดหายไปไหนอ่ะ
ต่อล้าน BTU ไอ้ต้นทุนแก๊สเนี่ยมันก็คือต้นทุน
ค่ะ
แต่เป็นการลดชั่วคราวเอาส่วนที่ลดลงเนี่ยไปรอเลขเก็บในอนาคต
ไปตะไว้อีกแล้ว
เท่ากับว่าคนใช้ไฟเนี่ยตกเป็นลูกหนี้ทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและ
ทั้งปตท.
ปตท.
แล้วก็ไปผ่อนจ่ายเอานะ
ในอนาคต
ในอนาคตทยอย
คราวนี้พอถึงค่าไฟงวดที่ 1 2567 มกราถึงเมษา
ค่ะ
กกพ.ก็คิด ตามสไตล์เด็กเนิร์ด
ต้นทุนมาละ
คิดตามสไตล์เด็กเนิร์ด ไม่ได้บริหารแบบเด็กจิ๊กโก๋ เด็กเนิร์ดมันเหลี่ยมเหลือเกิน มีอะไรที่มันค้างๆอยู่จะต้องผ่อนจ่ายเขาก็บวกบวกเข้าไปมันจึงเป็น4บาท68ไง
บวกทุกต้นทุน แต่เขาจะไม่เก็บ4 บาท68อีกจะเก็บ4บาท20อีกและส่วนต่างตรงนี้ตะไว้อีกใช่ไหม
เก๊กซิมซี่ ก็แง่
เก็บไว้เป็นหนี้ในอนาคตของพวกเรา
แต่ในอนาคตเนี่ยมันจะทีนี้ปัญหาก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเขาก็มีปัญหาชีวิต
เยอะ
ในบัญชีมันมีแต่ตัวเลข แต่ไม่มีเงินเข้ามา
ค่ะ
มันจะกระทบสภาพคล่องในอนาคตต้องช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยขณะเดียวกันถ้าใช้วิธีง่ายๆให้กฟผ.ตะไว้ก่อนให้ปตท.ตะไว้ก่อนวันข้างหน้าก็ต้องดูแลปตท.คุณจะจัดการช่วยแก้ปัญหาชีวิตให้กับปตท.อย่างไร
ค่ะ
คุณอิสเรศ สภาอุตสาหกรรมก็พยายามที่จะเสนอสูตร ถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าคุณจะแก้อย่างไร เราจะต่อสายไปที่
เดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะต่อสายไปที่คุณอิสเลศนะคะรัตนดิลก ณ ภูเก็ตนะคะยังต่อสายไม่ได้นะคะรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยรู้สึกสัญญาณมีปัญหาค่ะยังติดต่อไม่ได้
อ๋อเหรอฮะ
เดี๋ยวตรวจสอบนิดนึง
โอเคโอเค
ยังติดต่อไม่ได้ค่ะพี่ดนัย
โอเคโอเคยังติดต่อไม่ได้
ค่ะ ยังติดต่อไม่ได้ค่ะสัญญาณยังมีปัญหา
ยังไม่รับสาย ยังไม่รับสายใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคโอเค ดังนั้นผมทยอยว่ากันไปพลางๆก่อนก็แล้วกัน
ค่ะ จากข้อมูล
คุณอิสเลศ จะว่ากันไปแล้วนะคุณอิสเลศก็คือคนพูดเอาเท่ ที่ถูกคุณพีระพันธุ์ซัดนั่นแหละคุณอิสเลศรองประธานสภาอุตสาหกรรม
ที่ถูก ค่ะ
ก็ แจกข่าวโต้กลับ
ใช่แล้ว
แจกข่าวโต้กลับ
โต้กลับว่าอย่างไรมาดูกัน
ไปดูเพจ
ผ่านเพจ
ไปดูเพจ
ค่ะ
ไปดูเพจ คุณอิสเลศ ก็นำเสนอข้อมูลชุดหนึ่งเป็นการโต้กลับคุณพีระพันธุ์
ค่ะ
ข้อมูลชุดนี้ปรากฏอยู่บนจอ คุณอิสราเอลบอกว่าก็เข้าใจ การแก้ที่โครงสร้างต้องใช้เวลา แต่เฉพาะหน้ามันก็ต้องแก้ด้วยจะแก้อย่างไร ต่อไปนี้ คือแนวทางการแก้ปัญหาเฉพาะหน้านำเสนอโดยสภาอุตสาหกรรมนำเสนอโดยคุณอิสราเอล อย่างแรกเลยบนจอดูที่ข้อ 1.1 นะฮะที่ข้อ 1.1
พี่ดนัยคะติดต่อคุณอิสราเอลแล้วแต่ใช้โทรศัพท์เครื่องนี้เดี๋ยวต่อสายเลยไหมคะสดๆนะคะสวัสดีค่ะคุณอิสราเอลคะ
สวัสดีครับ
ค่ะสัมภาษณ์กัน
คุณดนัยครับ
ครับครับ
เพิ่นโทรศัพท์ข้อมูลมีปัญหาขออนุญาตใช้เครื่องนี้นะคะ ได้ยินใช่ไหมคะ
ได้ยินเสียงผมไหมฮะ
อ่ะได้ยินนะคะทีมงานได้ยินหมดนะคะอ่ะเชิญเลยค่ะพี่นายถามได้เลยค่ะ
ได้ยินเสียงผมใช่ไหมฮะ
ได้ยินชัดเจนค่ะ
โอเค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 
ขออภัยด้วยค่ะ
ประทานโทษมีปัญหาเทคนิคเยอะเหลือเกิน ทีนี้คุณพีระพันธุ์เขาวิจารณ์คุณอิสราเอล พูดเอาเท่ ระยะยาวกำลังแก้กำลังทำอยู่ต้องใช้เวลาเข้าใจกันหน่อย เฉพาะหน้ามันก็ต้องทำดังนั้นต้องปะผุไปก่อนไม่งั้นชาวบ้านเขาจะเดือดร้อน แต่คราวนี้วิธีปะผูก็คือเขาไปผลักหนี้กฟผ.วิธีปะผูก็คือเขาไปตะหนี้ไว้กับปตท.แต่คุณอิสราเอลบอกว่าถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า มันมีวิธีการแก้ที่ดีกว่านั้นกรณีหนี้ของกฟผ.เนี่ยมันมีวิธีแก้ตั้งล้านวิธี ผมจะถามคุณอิสราเอลคำถามแรกหนี้กฟผ.ที่ตะไว้ตั้ง 1.35 แสนล้านเนี่ยในมุมมองของคุณอิสราเอลคิดว่าควรแก้ปัญหาหนี้ก้อนนี้อย่างไรจึงไม่ต้องบวกทับเข้ามาในค่าไฟมากมายมหาศาลควรทำอย่างไรครับ
ค่ะเชิญ
ครับผม ก็ ผมมองว่า EGAT เนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจใช่ไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หนี้ที่ค้างเนี่ยก็เป็นหนี้ที่ค้างทางปตท.คือค่าแก๊สธรรมชาติ
ครับ
ที่ ต้องจ่ายแพงแต่โดนกดค่าไฟไว้ตั้งแต่ปีก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าแก้ปัญหาโดยการที่ รัฐบาลเนี่ยโดยกระทรวงคลังเนี่ยออกพันธบัตรรัฐบาลนะครับ พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยออกมาให้อายุเท่ากับรัฐบาลที่เหลืออยู่คือ3 ปีครึ่งก็ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งมันยาวกว่า งวดที่ไปกู้จาก Commercial Bank
ครับ
ดอกเบี้ยพันธบัตรรัฐบาลจะถูกกว่า Commercial Bank แน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็ประชาชนได้ออมเงินด้วยนะครับ
ครับ
ตรงเนี้ยด้วยระยะเวลาที่ยาวขึ้น ดอกเบี้ยที่ถูกกว่าเนี่ยเมื่อมาบวก FT มันก็จะน้อยลงถูกไหมครับ
ครับครับ
กลไกที่ใช้อะครับผมขออนุญาตเรียนนิดนึงว่า
ครับ
ไม่ได้เป็นเรื่องของกระทรวงพลังงานเป็นกระทรวงเดียว
ครับ
เรามีกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
ครับ
ที่มีครม.เศรษฐกิจอยู่ครบนะครับ
ครับ
ท่านนายกเป็นประธาน เราสามารถหารือเรื่องนี้กับกระทรวงคลังได้อยู่แล้วนะครับ
ครับ
ผมคิดว่าเรื่องนี้เราเสนอกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
ครับ
ครับผม
โอเค
คือต้องเห็นใจท่านรัฐมนตรีพลังงานนิดนึงว่า
ครับ
เป็นปัญหาที่มันหมักหมมมานานนะครับ
ครับ
แล้วก็จริงๆคนที่วิจารณ์เรื่องของปรับโครงสร้างเนี่ย ไม่ใช่มีผมคนเดียวนะครับ
ครับ
มันมีTDI ก็พูดนะครับเอกชนอื่นก็พูดนะครับเพียงแต่ว่า
โอเคเข้าใจเข้าใจ
ถ้าให้เกียรติผมก็ยินดีที่จะอธิบายครับขอบคุณครับ
อ๋อ
โอเคโอเค
น้อมรับน้อมรับนะ
ย้อนเรื่องหนี้ที่ตะอยู่กับการไฟฟ้าฝ่ายผลิต 1.35 แสนล้าน คุณอิสราเอลบอกว่า ใช้กลไกทางการเงินภาครัฐเข้ามาแก้ได้ให้กระทรวงการคลังออกพันธบัตรรัฐบาลระยะยาวๆดอกเบี้ยมันไม่สูงหรอกอย่าง
ครับ ครับ
ชัดเจนก็คือมันต่ำกว่าดอกเบี้ยแบงก์อยู่แล้วล่ะถูกไหม แล้วก็เอาเงินก้อนนั้นที่ได้จากการขายพันธบัตรรัฐบาลเนี่ย
ครับผม
มาชดใช้ให้กับกฟผ.กำลังจะบอกอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับไปคืนให้กับ Commercial Bank ถูกไหมครับ
ครับ
แล้วก็ ทาง EGAT เนี่ยก็ทยอยคืนหนี้พร้อมดอกเบี้ยที่ถูกลงแล้วก็คืนไปในค่า FT
อ๋อเข้าใจแล้ว
ซึ่งมันจะเบาลงทันทีครับผม
เป็นเรื่องของการรีไฟแนนซ์เป็น
คือแค่ refinance นะครับ
เหมือนรีไฟแนนซ์ใช่
เรื่องการรีไฟแนนซ์
refinance
ดอกถูกลง
ใช่ครับ
ก็คือ
ใช่ครับ ก็คือ
การที่
ไปกู้คลังแล้วก็มาจ่ายหนี้แบงก์
ผมมองว่าการที่ ใช่ครับการที่ EGAT เนี่ยเสียสละนะครับ คือปกติแล้วเนี่ยตัวเงินก้อนนี้ครับมันจะเป็นบวกอยู่เสมอนะครับเวลา regulator กคพทำตัวเลขนะครับ มันจะเป็นบวกเขาถึงคล้ายๆเป็นกองทุนนะฮะที่คอย
ครับครับครับ
มองไปข้างหน้า4 เดือนแล้วก็ปรับตัวเลขไปทีนี้พอมันลบมาตั้งแสนกว่าล้านมาร่วม2 ปีเนี่ย
ครับ
คนบริหารไม่สบายใจถูกไหมครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ากลไกที่เขามีอยู่เนี่ยเขาทำไม่ได้หรอกครับเพราะว่าเป็นแค่รัฐวิสาหกิจ
ครับ
แต่ถ้าใช้กลไกของครม.เศรษฐกิจภายใต้คปช.ครับ
โอเค
ผมมั่นใจมีทางออกครับ
อืม
โอเค
ค่ะ
ถ้าทำกันอย่างนี้ด้วยวิธีการอย่างนี้ ก็คือ รีไฟแนนซ์นั่นแหละโดยที่คลังเข้ามาช่วยรีไฟแนนซ์มันก็จะทำให้ไอ้หนี้ก้อนนี้มันยาวขึ้น
ครับผม
ขณะเดียวกันจะได้ดอกถูกลงด้วย
ดอกเบี้ยน้อยลง ใช่ครับ
เพราะทุกวันนี้เข้าใจว่า EGAT ก็ไปกู้จากแบงก์พาณิชย์ถูกไหมฮะ
ใช่ครับเป็นทั้ง OD เป็นทั้งวงเงินซอฟท์โลนครับ
ครับไม่ว่าจะกู้แบงก์รัฐอย่างออมสินหรือกรุงไทยหรือจะไปกู้จากแบงก์เอกชนแบงก์รัฐหรือแบงก์เอกชนสมัยนี้ก็คิดดอกเบี้ยเงินกู้เท่ากันใช่ไหมครับ
อืม
คงประมาณนั้นนะครับเพราะว่า
ไม่ต่างกันค่ะ
มันประมาณ 7% บวกลบผมไม่ได้ตัวเลขนะฮะ
โอเค โอเคโอเค
ค่ะ
แต่ว่าถ้า พันธบัตรรัฐบาลเนี่ยผมคิดว่าประมาณ 5% น่าจะเป็นตัวเลขที่ประชาชนก็
โอเค
happy นะครับในการออมเงิน
โอเคมันช่วยได้เยอะแล้วล่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งที่คุณอิสราเอลเสนอถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าต้องแก้อย่างนี้ไปแก้ที่ราคาก๊าซธรรมชาติ
ครับผม อ๋ออันนี้แน่นอนเลยครับ
แก้ราคาไปแก้ที่ราคาแก๊สธรรมชาติที่ขายเข้าโรงไฟฟ้าทุกวันนี้เป็นอย่างนั้นเหรอครับแก๊สธรรมชาติจากอ่าวไทยซึ่งมันถูกที่สุดอยู่แล้วนะ
ครับผม คืออย่างนี้ครับ
ขายเข้าโรงงานปิโตรเคมีกับขายเข้าโรงไฟฟ้าราคาต่างกันขายเข้าโรงไฟฟ้าแพงกว่าอย่างนั้นเหรอฮะ
ครับคืออย่างนี้ครับคือแก๊สธรรมชาติอ่าวไทยเป็นแก๊สที่มีคุณภาพสูงนะครับ
ครับ
ทีนี้การที่ เราแบ่งแก๊สธรรมชาติในอ่าวไทยเนี่ยมาขายให้กับปิโตรเคมี ซึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่มีคุณค่านะครับสร้าง
ครับ
value added สูงนะครับ
ครับ
แต่ว่า แก๊สมันก็น้อยลงเราก็ต้องไปนำเข้าจากเมียนมาซึ่งแพงกว่า
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องไป import LNG นะครับ
ซึ่งยิ่งกว่าแพง
อืม
ซึ่งแพงมากันเยอะนะครับ
ครับครับ
ทีนี้พอแพงปั๊บเนี่ยต้นทุนของโรงไฟฟ้าเนี่ย ก็เลยเป็นค่าแก๊สเฉลี่ยเขาเรียก
ครับ
pool แก๊สนะครับ
ครับ
ซึ่งผมเลยเสนอว่า ปิโตรเคมีเนี่ยเราเปิดมาตั้ง40ปีแล้วสมัยป๋าเปรมนะครับ
ครับ
ค่ะ
มีความยั่งยืนทำไมจะไม่เอาราคาแก๊สในอ่าวไทยเนี่ย ที่ปิโตรเคมีไปใช้เนี่ยเป็นราคาเดียวกับราคาโรงไฟฟ้าละครับ เพราะว่า
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วขายโรงงานปิโตรเคมีแพงขึ้นอีกนิดหนึ่งมันก็จะช่วยให้โรงไฟฟ้าซื้อได้ถูกลงอีกนิดหนึ่งถูกไหม
ครับผม ใช่ครับ อาจจะไม่นิดนะครับเพราะว่าในบางช่วงนี้นะครับ ที่เราเห็น LNG นำเข้าใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่ะ
ขึ้นไปตอนนี้ประมาณ17เหรียญนะครับต่อหน่วยมีช่วงหนึ่งก่อนหน้านี้ตั้ง 40-50 เหรียญเนี่ยผมคิดว่าปรับโครงสร้างเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากนะครับเพราะว่า มันเป็นเรื่องของการเจรจานะครับ
โอเค
ระหว่างหน่วยงานรัฐกับโรงแยกแก๊สนะครับผมคิดว่าทำได้ครับ
โอเค โอเค โอเคโอเคสรุปก็คือมันจะช่วยได้มหาศาลถ้าให้ปิโตรเคมีซื้อราคาเดียวกับโรงไฟฟ้ามันก็จะได้จบ
ค่ะ
ครับผม
ก็ร่วมทุกข์ร่วมสุขนะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปนะถูกไหมฮะ
มีข้อหนึ่งครับคุณดนัยครับ
ฮะฮะ
ค่ะคืออะไรคะ
เรื่องราคาแก๊สถ้าเกิดขึ้นแบนเนอร์จะดีมากเลยนะคือ
ครับครับ
ทราบไหมครับว่าตอนนี้โรงไฟฟ้าขนาดเล็กหรือ SPP อะครับ
ค่ะ
ต้องซื้อแก๊สธรรมชาติมาผลิตไฟฟ้าเนี่ยในราคาที่แพงกว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เยอะเลยนะครับ
อืม
โรงไฟฟ้าขนาดเล็กซื้อแก๊ส
คือ
แพงกว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่
แพงกว่าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ อืม
คืออย่างนี้นะครับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เนี่ย สู่ราคาแก๊สธรรมชาติเนี่ยให้บวกมาร์จิ้นประมาณไม่ถึง 2% นะครับ
ฮะ
ค่ะ
แต่โรงไฟฟ้าขนาดเล็ก SPP นะครับ ตอนนี้บวกมาร์จิ้นค่าแก๊สเข้าไปรวมเข้าไปประมาณ 9% กว่าครับ
เฮ้ยเอาแล้ว
ทำไมส่วนต่างเยอะจังคะ
เอาทำไมอ่ะ
ขณะที่โรงไฟฟ้าขนาดใหญ่นะครับเป็นราคาไฟฟ้าเป็น cost plus ความหมายคือต้นทุนเท่าไหร่เนี่ยก็ผลักมาให้ผู้บริโภค
ค่ะ
แต่ SPP เนี่ยขายในนิคมอุตสาหกรรมนะครับก็เป็นราคาเดียวกับที่การไฟฟ้าขายพอ โดนภาครัฐนโยบายบอกว่าให้กดราคา ขายไฟฟ้าใช่ไหมครับ โรงไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยขาดทุนฮะสะสมเยอะเลยครับเราไปดูสิครับประมาณ
เฮ้อ เฮ้อ
6-7 โรงนะครับ
เฮ้อ
ค่ะ
ผมเลยคิดว่า ไอ้มาร์จิ้นค่าแก๊สธรรมชาติตรงนี้มันห่างกัน 2% กับเกือบ 10% นะมันเยอะไปไปแล้วครับ
เฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงขายแก๊สให้กับโรงใหญ่คิด
เรื่องจริงครับ
margin ไม่เกิน 2% แต่ขายแก๊สให้กับโรงไฟฟ้าขนาดเล็กคิด margin ตั้ง 9%
จริงครับ 9% กว่าครับขอโทษนะครับเกือบ 10% ครับ
นโยบายของใครอ่ะ
อืม
นโยบายใครเนี่ย
มันเป็นสิ่งที่มาก่อนหน้านี้นานแล้วคือผมก็บอกว่าถ้าเราไม่เจอปัญหาแก๊สอ่าวไทยหายไปเมื่อปี 65 จำได้ไหมครับที่หลุม
ครับ
ค่ะ
เอราวัณ
ครับ
แล้วส่งมอบกันไม่ได้ระหว่าง
ครับ
รายเก่ากับรายใหม่นะครับ
ค่ะ
ครับ
เราก็ไม่เจอ LNG นำเข้าแพงๆจากวิกฤตรัสเซียยูเครน
โอเค โอเคโอเค
อืม
ปัญหาจะไม่เห็นเลยนะครับ
โอเค
ค่ะ
ก็ดีนะก็ดีนะถ้า
ครับผม
คิดบวกนะคุณอิสราเอลวิกฤตพลังงานครั้งนี้ ทำให้เราได้เห็นอะไรที่มัน ซุกอยู่ใต้พรมเยอะเลยถูกไหมฮะ
ใช่ครับผมยังมองว่าการที่ไม่ใช่แค่ภาคเอกชนนะฮะ
ดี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 
NGO ภาควิชาการนะครับทุกภาคส่วนเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวเนี่ยถ้าเกิดถ้าทางภาครัฐซึ่งมี
อืม โอเค โอเค
ความตั้งใจจะแก้ปัญหาผมขอให้กำลังใจนะครับ
โอเค
ค่ะ
โอเค
แต่กรุณาเปิด
อ่ะ
โอเค
ใจฟังนิดนึงครับครับผม
โอเคโอเคสรุปก็คืออยากจะบอกกับคุณพีระพันธุ์บอกกับรัฐมนตรีพีระพันธุ์ว่า
อ่ะ ค่ะ
ถ้าจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้า สองสามเรื่องนี้มันทำได้เลย
อืม ค่ะ
สองสามเรื่องนี้มันทำได้เลยถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับ
ทำได้ทันที
ใช่ครับแม้กระทั่งเรื่องของข้อ
อืม
1.3 ที่ขึ้นจออยู่ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ตอนนี้นะครับจากสถิติของผู้ที่ติดตั้งโซล่าครับส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพวกโรงงานกลับมาติดตั้งโซล่าเพราะว่าเขามีการคืนทุนภายใน5ปีนะครับ
โอเค โอเคโอเคโอเค ครับ
คร่าวๆนะฮะ กลับกันเนี่ยเอกชนหรือประชาชนทั่วไปอะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่ามีการส่งเสริมพลังงานแสงอาทิตย์
ครับครับครับ
อย่าง
อ่ะ
ทั่วถึงนะครับ
ค่ะ
ครับ ครับ
คนก็จะได้มีทางออกครับผม
โอเคได้
อ่ะพอเห็นภาพแล้วล่ะค่ะ
วันนี้ประมาณนี้ก่อนแค่นี้คุณพีระพันธุ์
ครับผม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าจะยังไงต่อ
แกคงหงุดหงิดจะตายแล้ว
รับฟังแค่ไหน
โอเคโอเคกราบขอบคุณมากครับขอบคุณ
นะคะ
ฝากด้วย
ขอบคุณ
มากครับ
ความเคารพนะครับท่านรัฐมนตรีครับท่านรอง
นะคะ ค่ะ
โอเค
นายกครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคุณอิสราเอลรัตนดีหลกนะภูเก็ตเป็นข้อเสนอของคุณอิสราเอลไปถึงท่านรัฐมนตรีพลังงาน
อ่ะโอเค